ทัด ทัด แจน
ชะพลู
นี่เธอสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
ทำไมถามอย่างนั้นล่ะคะทัศน์ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละว่าตอนที่ทัศน์เลิกกับชะพลูแล้วทัศน์ก็มาคบกับแจน
แล้วใครๆเขาก็รู้ทั้งนั้นแหละ ว่าแจนอะเลิกกับทัดแล้ว
คือ คนกันเองทั้งนั้นนะ
อ๋อ นี่ชะพลูทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลคนบ้าอยู่ที่นี่เหรอ
คนที่เนี่ยเขาไม่ได้บ้านะ เขาแค่มีปัญหาต้องการการปรับตัวเขาก็เลยมาอยู่ที่นี่
ก็เหมือนกับทัดตอนแรกนั่นแหละตอนแรกทัดก็มีปัญหาแต่พอมาอยู่ที่นี่ก็ดีขึ้น ก็เลยอาสามาดูแลคนที่นี่ ใช่ไหมชะพู ถ้างั้นเดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวทัดไปเอาน้ำมาให้
นี่ เลิกตีหน้าใส่ซื่อได้ละ ทัดอาจจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของเธอแต่เธอตบตาฉันไม่ได้หรอก
เล่ห์เหลี่ยมอะไรของเธอฮะ
ก็ที่เธอยอมลงทุนมาดูแลคนบ้าอยู่ที่นี่เพราะว่าเธอรู้ว่าที่นี่เป็นบ้านของคุณน้าของทัดเธอก็เลยคิดจะมาอ่อยทัดนะสิ
เปล่านะฉันไม่รู้และฉันก็ไม่คิดมาก่อนด้วยว่าที่เนี่ยเป็นบ้านของคุณน้าทัศน์
ฮะนี่จะบอกว่าเป็นความบังเอิญงั้นเหรอ ฉันไม่ซื่อบื้อเชื่อเธอหรอกนะ
เธอจะเชื่อหรือไม่เชื่อฉันก็ไม่สนใจหรอก
แต่ฉันสน เพราะว่าเธอกำลังคิดที่จะแย่งทัดไปจากฉัน บอกได้เลยนะ ว่าไม่มีทาง ฉันไม่ยอมเสียทัดให้เธอแน่ๆ
เหมือนกัน ฉันก็ไม่ยอมเสียทัศน์ให้ผู้หญิงอย่างเธอหรอก หน้าอย่างลับหลังอย่าง ฉันจะไม่ให้ทัศน์เสียใจเพราะผู้หญิงแบบเธอ และที่สำคัญนะ ฉันกับทัศน์เราเข้าใจกันดีแล้วรู้ไว้ซะ
เธอรู้จักคนอย่างฉันน้อยไปซะละ
นี่ช่วยด้วยค่ะนี่ช่วยด้วยของเธอเนี่ย
ก็ได้ช่วยด้วย
นี่ปล่อยฉันนะ
อย่าทำอะไรเลยนะช่วย
นี่
ทำอะไรกันเนี่ย
ด้วยค่ะช่วยด้วย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะนี่เธอทำอะไรของเธอ
เฮ้ยชะพูแจนอย่าพึ่ง
ปล่อยฉันนะ
แจนเดี๋ยวแจนเฮ้ย
แจน
แจน
เฮ้ย
แจนแจนส่งมือให้ผม
ช่วยด้วยจะไม่ทำไม่เป็น
ขึ้นมา แจนแจนระวังแจน แจนโอเคไหม นี่เธอทำอะไรของเธอผลักแจนทำไม
ฉันไม่ได้
บอกมาสิผลักทำไม
ฉันไม่ได้
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยนะทัศน์อย่าไปว่าชะพูเขาเลยนะ
งั้นแจนไปเปลี่ยนชุดก็เถอะเดี๋ยวเป็นหวัดไป เดินระวังด้วยนะ
เป็นบ้านพักสุขสันต์
แจนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมชะพลูเขาถึงทำแบบนั้น
ทัดก็งงเหมือนกัน แล้วก่อนตกน้ำอ่ะแจนคุยอะไรกันหรอ
แจนก็แค่บอกว่า แจนอยากกลับมาเป็นแฟนทัดเหมือนเดิมนะคะ ทัดคะ เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมนะคะ ที่ผ่านมาแจนรู้แล้วว่า ไม่มีใครดีที่สุดสำหรับแจน นอกจากทัด
ทัพภู เรามีเรื่องต้องคุยกัน
นี่นายจะบ้าหรือไงฮะพรวดพลาดเข้ามาในห้องผู้หญิงแบบนี้
ก็ฉันจะเข้า แล้วเมื่อวานเธอไปทำกับแจนเขาแบบนั้นได้ยังไง
นี่นายเชื่อเหรอว่าฉันเป็นคนทำอ่ะ
ทำไมฉันจะไม่เชื่อก็ฉันเห็นอยู่กับตา
ใช่ฉันเป็นคนทำเองอ่ะแล้วนายจะทำไม
ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆ
ใช่สิฉันมันเลวมากนี่เชิญนายออกไปจากห้องฉันได้ละ
ทัดทำอะไรอะคะ ทัดว่าชะพลูเหรอไม่เอาไม่เอาไม่พูดอย่างนี้นะคะต้องเข้าใจหัวอกผู้หญิงบ้างสิ แจนน่ะเข้าใจนะความรู้สึกของชะพลูอะถ้าเป็นแจนแจนอาจจะทำแบบนี้เหมือนกันก็ได้นะ
แต่ทัดเชื่อนะ ว่าแจนคงไม่ทำอะไรแบบนี้แน่
เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับฉัน
เธอนี่มันเลวจริงๆเลยนะ
อย่าเรียกว่าเลวเลยนะ เรียกว่าทำเพื่อความรักต่างหาก
เชิญเธอออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลยฉันไม่อยากคุยกับคนแบบเธอ
ไม่ออก มีอะไรไหม
ไม่ออกใช่ไหม งั้นฉันไปเอง
บัตรละครเวทีอะไรอ่ะพี่ไม่เห็นเลยอ่ะแล้วจะพลัวไว้ไหนอ่ะ
ชะพูวางเอาไว้บนโต๊ะอะค่ะแต่ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็หายไปอะชะพูยังหาไม่เจอเลย
จริงดิอย่างนี้ก็อดชวนคุณทัศน์ไปเพื่อขอคืนดีสิ
เราไปดูละครกันนะคะทัศน์
เอ้า
แจนตั้งใจไปดูกับทัศน์สองคนเลยนะ
จ้า
นี่มันใช่บัตรละครเวทีเรื่องเดียวกันเปล่าฮะ วิชะพู
เอามันนี่เลย
นี่จะทำอะไรนะชะพลู
นี่เธอขโมยบัตรของฉันมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เปล่านะแจนไม่ได้ขโมยนะบัตรนั่นน่ะแจนเป็นคนซื้อ
โกหกนี่มันบัตรของฉันฉันจำเลขที่นั่งบัตรได้ ถ้าเธอคิดอยากจะขอคืนดีกับทัศน์อ่ะก็หัดลงทุนหน่อยสิ ไม่ใช่คิดจะมาชุบมือเปล่ากันง่ายๆแบบนี้
ทำไมเธอต้องว่าฉันอย่างนี้ด้วยล่ะชะพลู โอ้ทัศคะ แจนไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะทัศ
เธอนี่มัน
นี่พอได้แล้วชะพู
ใจตัวแล้ว
หยุดได้แล้ว
ทัศน์
รำคาญเรื่องพวกนี้เต็มทนแล้วชะพู แล้วฉันจะบอกเธอไว้อีกอย่างหนึ่งนะ ว่าฉันกับแจนเนี่ย จะกลับมาคบกันอีกครั้ง และต่อจากนี้ไป เธออย่ามายุ่งกับเราสองคนอีก จำเอาไว้
โถชะพู เสียท่ามันจนได้เลย